เน่เน่เน่ไม่เอามิ่งถอย ติด ถอย ถอยเลย <laughs> ไปเลยถอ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 ยลูกถอย ไป บัดเวลาบ่อยากลาบ่อยากไปละอยากให้ลาไป จักหยังนี่คนนี่นะ พระอ้วนนี่ก็ได้ไปช่วยตาไปเอาหญ้าดีกว่า ตาครับ ลาไปน้ำครับ ลาไปใช้ ลาไปน้ำแน่ ลาไปใช้ครับลาไปน้ำแน่ครับ <laughs> สวัสดีครับสวัสดีวันหลัง ฝนตกนะครับ <laughs> ดูครับก็จะประมาณนี้ถ้าฝนตกโอ้ยทั้งแม่ทั้งลูกมอมเมาหมด นี่พาเล่นน้ำกันมา มันมาขึ้นฝนตกก็แห้ง เย็นสบายเลย มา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 เร็ว มามามายังเอิ้นพาเอิ้นลาไปใช้นี่ ฮะ ลาเล่นกันข้าวนึง โอ้ยเพิ่น ถึกใจเพิ่นคัก ถึกใจท่านนะลามักนะ นี่ไก่ลาด้าใส่สิต้มใส่ดิ น่ะเดี๋ยวโอ้โอ้ สิต้มใส่เลยดิเพิ่นนะเพิ่น วันนี้ไปเรียน วันนี้เปิดเรียนอยู่ครับพ่อเปิดเรียนพิเศษอยู่ครับ เอ้ย เอ้ย เอ้ยเอ้ย เพิ่น ลูกช้างอะไรมันคึกขนาดนั้น โดนน้ำโดนฝนไม่ได้เลยนี่ เอ้ยเอ้ย เอ้ย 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 เพิ่นนะเพิ่นนะ เล่นต้มน้ำกันมา เมื่อวานไปใช้มาคือบ่มาหาล่ะ ฮะ พ่อ เมื่อวานไปใช้มาครับ ไปอีกไปอีก ไป จะไปไหน จะไปไหนครับเจ้านาย ไปหาพี่ดาวก่อนเข้านึง โอ้ยไปไป ไปวะ พูดน่ะ ไปหาพี่ไป มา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  เร็วเร็วเร็ว ห้องแล้ว มาได้ไหม เร็ว มาไหม อุ้ย ลูกช้างอายุปีหนึ่งนะครับ มาเลยเว้ยมาเลยเว้ย เพื่อน ไปพูดพูดพูดนี่ไม่แฉะพูดพูด ไปหาเฮียเพื่อนไป ไป โอ้ยจากเล่นยังไงจอมันแฉะ เอา มาแถวนี้แหละครับไม่ได้ไปใช้ดอก คึกคึก เฮียคึก เนี่ยเนี่ยเล็กไม่เอาไม่เอาบาดมือบาดมือ ไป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 บาดมือ ไปพูด ไปเลย ไปยังอีกเลย จะไปซ้ายลูกพี่ ใช่ครับ ไปนั่นไปนั่น อันนั้นแม่กระสันเจ้าแม่กระสันแม่กระสัน มึงเพิ่น ฮักขนาด มาเล่นบ้านเขามึง ปล่อยผมเลยพนักพลันปล่อยผมเลยผมจะไปหาน้อง โอ้ยมิ่ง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 ทำไรน่ะพังพัง
เอา
ไอ้
มือเศร้า ลูกพี่ไปกวนบ้าน
ที่ไหน
พี่ดาวดิไปกวนบ้านมิ่งมือเศร้า
ที่
ไปสายๆมามิ่งมากวนบ้านดาว
คนละเทีย
เอาเลยคนละเทีย
ไปไป อย่ามาเล่น
มาอย่างอีก โอ้ยน้อง
นี่ละสิมาผูกนี่ละตรงนี้ละ
มาที่ดาวจีใส่ก็รักแรกไปผูกกันเลย
เออ
รักไหน
ไปแล้ว
ไป
ไปบ้านแล้ว
เอามาข้างหลังจี
ถูกจองกันแล้วครับ เสานี่ลาจองนะ เสานี่ลาจอง
มาเลยพี่ดาวเลย
โอ้ยนิ่งเลย ยืนทดขึ้นเจ้านี่ ไปไหมไปให้ไหมไป เดี๋ยวบอกจะมาหาพี่แต่เช้าเลยไป ไปไหม เออ ไปไหม ไปไหม ไปขึ้นแล้ว ทำเป็นทำเป็น ไม่ไปไม่ไปไม่ไปไป ไปได้เลยไปได้เลย ไป พ่อ อาลาว่าเห็ดมันเกิดแถวนี้เนี่ยพ่ออาลาก็เห็นครับ เห็ดมันคือมันมีครับมันนี่ อย่าไปหักอย่าไปโค่นออกดูพอนั้น หายไป มันไผ่น่ะไปนี่ คุณน่ะ โอ้ย มานี่มา มีมา เร็วเร็วเร็วเสย ไปนะครับ ครับบ้านลาแล้ว ตรงนั้นกับครั้งมึงนี่กับครั้งเน่เน่เน่ไม่เอามิ่งถอย ติด ถอย ถอยเลย ไปเลยถอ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 ยลูกถอย ครั้งลาไปให้จังครับนี่ มองลาเล่นเล่นนี่นี่ หาไปดาวไปมานี่มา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  เอ้ย สั่งหน่อยไหม ช่างยังลาเถอะอะไรน่ารักขึ้นตายนี่ช่างลาวะนี่ไหม เนี่ยเออเออ เออ เอ๊ะฮี ลาเล่นต้มลามีความฉุกต่อพ่อ ลามีความฉุกหลายครับเฮ้ย ขาขาน่ะขาน่ะขาน่ะ เพื่อนน่ะ ตู้ขามันกวน ว่ะ อย่าไปเหยียบลูกอย่าไปเหยียบมัน มาเลยมาเลยไม่มีอะไรหรอก ดูลูกบอลครับแฟบ หีหีหีมึงเฮ็ดมึงเฮ็ด อู้แดดแรงมากเลยมิ่งวันนี้ มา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 เร็ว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  มาพี่เร็ว ไปแล้วครับมันต้องกัน เร็วเร็วเร็ว เฮ้ยมึง ข้าจากข้างในนี่ โอ้โห ตกใจเช็คตกใจของ มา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  เห็นว่าพี่ดาวเห็นแนวคุณนะ ไปซะอีกเราไปนี่ครับ ไปหาเฮียนั่นละเมื่อกี้ลาไปเห็นบอลได้นะ ลาจะไปยืมบอลเฮียเล่นครับ ไป อีกแล้วไปเล่น ไปอีกแล้ว เห็นเขาเล่นบอลแล้วไปอีกแล้ว อุ้ยคักขนาดเลยเพิ่น ไปไหม เห็นพี่ก็เล่นบอลเห็นไหมนุ่น เล่นอ้างนาเนี่ย เขาเห็นอ้างนาเจ้าบ่ไปบ่ไปอีกแล้ว <laughs> เออ อีเพิ่น เพิ่นไม่ต้อง ไม่ใช้กะบ่ไป ชี้ไปนั่นกะก็ว่าให้ไปชี้ไปนี่กะบ่ให้ไป บัดเวลาบ่อยากลาบ่อยากไปละอยากให้ลาไป จักหยังคนนี่นะ ป้าอ้วนนี่ก็ได้ ไปช่อยตาไปเอาหญ้าดีกว่า ตาครับ ลาไปนำครับ ลาไปใช้ ลาไปนำแน่ ลาไปใช้ครับลาไปนำแน่ครับ <laughs> โอ้ย แฮ่แฮ่บ่คืนบ่คืนพังพังพัง พังไหม มิ่งจะไปไหนมิ่ง จะไปไหนจะไปไหนไม่ไปไม่ไป เฮ้ย <laughs> เจ้าดีเนาะโอ้ย มี นาน นานไปใช้อีกนาน นาน เอ้เรานี่ ไปใช้กันยากจะตามดากลาครับพ่อนี่ หาได้กับพี่ไหม บัดไปละอยากไปละบ่หากให้ลาไป บัดไปละอยากบ่อยากไปละอยากให้ลาไป มันแฉะมันแฉะ ไปนะ <laughs> พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ อุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ยมาสนใจตาเลย ไปมิ่ง หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ครับเป็นกำลังใจให้พลายน้อยมิ่งมงคลด้วยครับขอบคุณครับผม พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ